เยาวลักษณ์คุณจิตติมาคะวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลทางทีมรองโฆษกกองทัพบกค่ะก็ยืนยันว่าคสช.จะควบคุมตัวนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดไม่เกิน7วันนะคะเพื่อที่จะมาปรับทัศนคติและก็ปรับความเข้าใจนะคะขณะที่ในวันที่8มิถุนายนนี้นะคะจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมออกมาต่อต้านทางคสช.ก็ยังคงเฝ้าระวังเหตุการณ์ค่ะ โดยความเคลื่อนไหวตลอดช่วงบ่ายที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ค่ะพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดหลังควบคุมตัวได้วันนี้ค่ะจะมีการควบคุมในพื้นที่พิเศษโดยใช้เวลาไม่เกิน7วันก่อนที่จะส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปทั้งนี้ในระหว่างการควบคุมตัวค่ะจะมีการทำความเข้าใจและปรับทัศนคติคาดว่าความผิดเบื้องต้นขัดกับประกาศและคำสั่งของคสช.ที่มีการปลุกปั่นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะแต่ความชัดเจนต้องรอฟังทางพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการหาข้อเท็จจริงอีกครั้งค่ะสำหรับการนัดชุมนุมต่อต้านในวันที่8มิถุนายนนี้นั้นนะคะทางคสช.จะเฝ้าระวังเหตุการณ์และยังคงดำเนินการ2วิธีค่ะคือการปิดกั้นการติดต่อสื่อสารหากฝ่าฝืนจะใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเข้ามาดูแลที่ต้องการใช้กฎหมายปกติในการดูแลมากที่สุดค่ะสำหรับกฎอัยการศึกจะเป็นลำดับสุดท้ายค่ะขณะเดียวกันในส่วนของทีมโฆษกฝ่ายพลเรือนนะคะนำโดยร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภได้แถลงถึงผลการประชุม3ฝ่ายวันนี้ที่ประกอบด้วยฝ่ายกิจการพิเศษหน่วยงานราชการรวมถึงฝ่ายกฎหมายกระบวนการยุติธรรมที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นประธานนะคะโดยได้เน้นย้ำค่ะว่าคสช.จะไม่ก้าวก่ายหรือการทำงานของฝ่ายกฎหมายแต่ขอให้ทุกฝ่ายสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ทั้งนี้ทางคณะทำงานตรวจสอบภายในติดตามการใช้จ่ายภาครัฐหรือคตร.นะคะได้มีการกำหนดแผนงานในเดือนนี้ซึ่งจะมีการพิจารณาแผนงานโครงการเร่งด่วน2เรื่องค่ะในวันที่11มิถุนายนนั่นก็คือแผนบริหารจัดการน้ำและก็โครงการแท็บเล็ตค่ะด้านนางสาวปัทมาพรรัตนดีลกณภูเก็ตค่ะก็กล่าวค่ะว่าวันนี้นักธุรกิจจีนนะคะเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะโดยพลเอกประยุทธ์ได้ชี้แจงเหตุผลการเข้าควบคุมอำนาจที่ต้องการปลดล็อกนำไปสู่การบริหารราชการแผ่นดินค่ะที่มีความโปร่งใสพร้อมขอความร่วมมือให้ช่วยประชาสัมพันธ์สถานการณ์ในไทยให้นักธุรกิจและนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถเข้ามามั่นใจแล้วก็เข้ามาลงทุนได้ในประเทศไทยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในสัปดาห์หน้าก็ต้องติดตามถึงความชัดเจนในการประชุมของคณะตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐนะคะที่จะมีการประชุมใน2เรื่องนั่นก็คือในโครงการแท็บเล็ตและก็แผนบริหารจัดการน้ำค่ะคุณเยาวลักษณ์คุณจิติมาคะ
ค่ะ